สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับคุณครูกาญจนสุดา นางามเช่นเดิมนะคะ ในรายวิชาคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ค่ะ วันนี้เรามาเรียนรู้กันในเรื่องการหาผลลบโดยใช้เส้นจำนวนกันนะคะเด็กๆ ค่ะ การหาผลลบทำได้หลายวิธีนะคะ อย่างคลิปที่แล้วคุณครูสอนการหาผลลบโดยใช้กรอบ 10 กันนะคะ วันนี้คุณครูจะพาหาผลลบโดยใช้เส้นจำนวนกันนะคะเด็กๆ มาดูกันก่อนว่าเส้นจำนวนมีลักษณะอย่างไรค่ะ เส้นจำนวนจะมีลักษณะเป็นเส้นตรงนะคะ แบ่งออกเป็น 10 ช่อง และก็มีตัวเลข 0 ถึง 10 เขียนไว้ทุกช่องแบบนี้นะคะเด็กๆ มาดูกันต่อค่ะ เส้นจำนวนแสดงจำนวน 5 จะเป็นอย่างไร จะเป็นดังนี้นะคะเด็กๆ คือโยงจาก 0 ถึง 5 เรียกว่าเส้นจำนวนแสดงจำนวน 5 นะคะ ลองมาหาผลลบโดยใช้เส้นจำนวนกันนะคะ เส้นจำนวนแสดงจำนวน 5 จะหาได้อย่างไร มาดูกันก่อนนะคะว่า 5 ลบ 2 5 คือตัวตั้งนะคะ เมื่อเราทราบตัวตั้งแล้ว เราก็โยงเส้นจาก 0 ไป 5 นะคะ ซึ่งเป็นตัวตั้งนั่นเอง และเลข 2 คือตัวลบนะคะ เราก็โยงเส้นถอยหลังไป 2 ช่องนะคะ แล้ววงล้อมรอบเลข 3 นะคะ ที่เป็นผลลบนั่นเอง ดังนั้นเราจะได้ว่า 5 ลบ 2 เท่ากับ 3 นะคะ เรามาหาผลลบโดยใช้เส้นจำนวนกันต่อเลยนะคะเด็กๆ ค่ะ โจทย์บอกมาว่า 7 ลบ 3 เท่ากับสี่เหลี่ยมนะคะ เราลองมาหาผลลบโดยใช้เส้นจำนวนกัน ค่ะ สังเกตว่า 7 คือตัวตั้งนะคะ เราก็มาโยงเส้นจาก 0 ไปยัง 7 นะคะ ดังนี้ค่ะ แล้วก็ไปดูว่าเลข 3 คือตัวลบนั่นเอง เราก็มาโยงเส้นถอยหลังไปกี่ช่องคะเด็กๆ ค่ะ โยงไป 3 ช่อง ดังนี้นะคะ ค่อยๆโยงนะคะ โยงไป 3 ช่องซึ่งเป็นตัวลบนะคะ แล้ววงล้อมรอบเลข 4 ที่เป็นผลลบนั่นเอง แล้วเราก็จะได้คำตอบคือ 4 นะคะ ค่ะ 7 ลบ 3 เท่ากับ 4 นะคะ เรามาหาผลลบโดยใช้เส้นจำนวนและเติมคำตอบกันนะคะ โจทย์ให้มาคือ8 ลบ 4เด็กๆเจอยังคะ ตัวเลขใดที่เป็นตัวตั้งเลข8นั่นเองค่ะ เรามาโยงกันเลยนะคะ จาก0ถึงไหนคะ จาก0ถึง8นะคะ แล้วตัวเลขใดคือตัวลบคะ เลข4คือตัวลบ เราก็โยงเส้นถอยหลังไป4ช่องดังนี้นะคะ ค่ะ โยงไป4ช่องซึ่งเป็นตัวลบนะคะ แล้วล้อมรอบเลข4นะคะ ที่เป็นผลลบนั่นเอง ดังนั้น8 ลบ 4เท่ากับ4นะคะ เรามาเติมคำตอบกันเลยนะคะเด็กๆ อย่าลืมนะคะ การเขียนคำตอบเด็กๆต้องเขียนเป็นเลขไทยทุกครั้งนะคะ ค่ะ8 ลบ 4ตอบ4นั่นเองค่ะ เด็กๆเป็นไงบ้างคะ การหาผลลบโดยใช้เส้นจำนวนสนุกไหมคะ หากเด็กๆไม่เข้าใจก็หมั่นทบทวนดูหลายๆครั้งนะคะ ทำความเข้าใจแล้วก็ทำแบบฝึกหัดหน้า 86 และ 87 นะคะ การหาผลลบโดยใช้เส้นจำนวนและเติมคำตอบ เด็กๆอย่าลืมนะคะ เติมคำตอบทุกครั้งต้องเขียนเป็นเลขไทยนะคะเด็กๆ วันนี้คุณครูลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ